ชีวิตในฮาเร็มที่เยอรมนี ของหน่วย SAS สาว ในห้องสุขสำราญ เผยโฉมนางในฮาเร็มที่เยอรมนี และเรื่องราวของหน่วย SAS สาว ที่ปฏิบัติการณชั้น 4 โรงแรม Grand Hotel Sonnenbichl ณ เมือง Garmisch-Partenkirchen จากกรณีที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์แห่งประเทศไทย ได้เป็นข่าวคราวตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาในสื่อต่างๆของโลก ไม่ว่าจะเป็นในเยอรมนี ในอังกฤษ ในเนเธอร์แลนด์ ในเบลเยียม ในเดนมาร์ก และในออสเตรเลีย รวมถึงเกาหลีใต้ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวว่า ในขณะที่ประชาชนชาวไทยประสบปัญหาวิกฤตการณ์โคโรนาไวรัส ประสบปัญหาทั้งทางด้านเศรษฐกิจ และทางด้านสาธารณสุข มีปัญหาอย่างรุนแรง ถึงขั้นต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศ แต่กษัตริย์วชิราลงกรณ์แห่งประเทศไทยยังคงพำนักอาศัยอยู่ณโรงแรม Grand Hotel Sonnenbichl เมือง Garmisch-Partenkirchen เกิดคำถามในสื่อมวลชนทั่วโลกว่า เพราะเหตุใดกษัตริย์วชิราลงกรณ์จึงไม่พำนักอยู่ในประเทศไทยกับประชาชนในประเทศไทย เหตุใดจึงมาพำนักอยู่ในเยอรมนีเกิดอะไรขึ้น เยอรมนีณเมืองนี้ Garmisch-Partenkirchen มีอะไรที่ทำให้กษัตริย์วชิราลงกรณ์ต้องพำนักอาศัยอยู่ ล่าสุดเพจแอนดรูแม็กเกเกอร์มาแชลและเพจสมศักดิ์เจียมธีรสกุล แอนดรูแม็กเกเกอร์มาแชลอดีตนักข่าวรอยเตอร์และอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยในเยอรมนี ผู้เปิดประเด็นเรื่องของโรงแรม Grand Hotel Sonnenbichl ที่กษัตริย์วชิราลงกรณ์เช่าไว้เป็นรายปี อาศัยอยู่พร้อมกับสาวๆ 20 คน มาวันนี้หลังจากเรื่องนี้ได้เป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้ว มาวันนี้แอนดรูแม็กเกเกอร์มาแชลได้เปิดเผยรายละเอียดของชีวิตในฮาเร็ม ที่เยอรมนี ของกษัตริย์วชิราลงกรณ์และหน่วย SAS สาวในห้องสุขสำราญ ซึ่งมีรายละเอียดและเพจคนไทย UK ได้นำไปขยายต่อ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาเราไปดูกันนะครับว่าคนไทย UK สรุปเรื่องนี้ไว้อย่างไร เพจคนไทย UK ได้สรุปสั้นๆไปว่า สรุปย่อยำรวมของแอนดรูและสมศักดิ์เจียมกับข้อมูลใหม่เรื่องฮาเร็มสาว เจ้าเสน่ห์และเสี่ยเยอรมัน หลายคนคงเคยเห็นภาพสาวๆเหล่านี้แล้วนะ เมื่อก่อนพวกนางเหล่านี้ยังมี Facebook ส่วนตัววงเล็บ 2-3 ปีก่อน แต่พอรายชื่อเปิดเผยว่าได้เลื่อนยศเอานามสกุลไป search ก็เจอละ แต่เดี๋ยวนี้พวกนางปิดเฟซไปหมดแล้ว รูปพวกนี้คือรูปสมัยก่อนที่ cap ทันนะ ข้อมูลที่น่าสนใจมีการเปิดเผยว่า เสี่ยเอาชั้น 4 ของโรงแรมในรูปแล้วไปตั้งชื่อห้องสุขสำราญ ได้ยินแล้วตาโตมันจะสำราญขนาดไหนกันเชียวนะ วงเล็บภาษีประชาชนทั้งนั้นที่สำราญเนี่ย และสาวๆทั้งหมดที่เห็นทรงผมทรงเดียวกันนามสกุลเดียวกัน คือถูกจัดตั้งให้อยู่ในหน่วยที่ชื่อว่า SAS วงเล็บเป็นชื่อหน่วยรบทหารอากาศของประเทศอังกฤษ ที่เสี่ยก๊อปชื่อมา และสาวๆเหล่านี้ได้รหัสเป็น SAS 01 SAS 02 03 SAS จนถึง 20 วงเล็บฟังดูแล้ว make sense อยู่นะ เพราะรสนิยมความชอบของเสี่ยมันมาจาก 1 เคยไปเรียนอยู่อังกฤษสมัยมัธยม น่าจะชอบอิทธิพลของอังกฤษ เลยเอาชื่อหน่วยกองของเขามาตั้งเลียนแบบ 2 ชอบการบิน เลยตั้งเลียนแบบหน่วยการบิน 3 ชอบสาวในชุดเครื่องแบบ เสี่ยมีความเป็นทหารสูงมาก ด้วยความที่เรียนการทหารมา 4 รสนิยมส่วนตัวคือชอบให้คนตัดผมสั้น และที่สำคัญหลายคนคงรู้ว่าเสี่ยอยู่เยอรมันมานาน ย่อมมีบ้านมีที่พักอาศัยในเยอรมันหลายแห่ง วงเล็บตามสไตล์คนรวยที่แก้รัฐธรรมนูญ ให้เงินและทรัพย์สินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ขึ้นตรงต่อตนเอง ทั้งหมดทั้งมวลการเลื่อนยศให้ทหาร หญิง รวมทั้งการซื้อบ้านเช่าบ้าน ทั้งหมดล้วนมาจากเงินภาษีประชาชนจ่าย บอกได้เลยว่าโคตรเสื่อมจะอยู่ดูดเงินเป็นปรสิตของประชาชนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน เม็ดเงินจำนวนมหาศาลนี้หากเรามีรัฐบาลที่ทำงานให้ประชาชน เงินจำนวนนี้จะถูกนำมาสร้างสวัสดิการให้คนไทยได้ลืมตาอ้าปากได้อีกเยอะเลย แฮชแท็ก กสร ลจต กม นั่นคือเรื่องราวที่คนไทย UK ได้สรุป ต้นเรื่องมาจากเพจ Andrew McGregor Marshall ซึ่งได้โพสต์เมื่อวันที่ 31 มีนาคม โดยมีรายละเอียดใจความว่า ข่าวเฉพาะกิจชีวิตลับของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ในวังสุขสำราญในเยอรมนี กษัตริย์วชิราลงกรณ์เป็นผู้สร้างความขัดแย้งและแตกแยกของประเทศไทย ได้ดีดตัวขึ้นไปเด่นดังนั่งพาดหัวข่าวทั่วโลกในเดือนที่แล้ว ภายหลังจากหนังสือพิมพ์บิลได้แฉ ว่าโรงแรมหรู Grand Hotel Sonnenbichl ของเยอรมันได้รับใบอนุญาตพิเศษจากทางแคว้นบาวาเรีย ให้เปิดดำเนินการให้การพำนับแก่เขา ในขณะที่โรงแรมทุกแห่งในแคว้นวงเล็บในเยอรมนีต้องปิดตัวเอง เพื่อช่วยกันชะลอการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 กษัตริย์วชิราลงกรณ์ใช้เวลาส่วนใหญ่พำนับอยู่ที่โรงแรม Grand Hotel Sonnenbichl ที่ตั้งอยู่ในเมืองท่องเที่ยวเล่นสกีเชิงเขาแอลป์เมือง Garmisch-Partenkirchen ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2559 เขาจ่ายเงินสดล่วงหน้าเป็นค่าเช่าโรงแรมเป็นเวลาหลายปี แขกชาวบ้านธรรมดาสามัญไม่สามารถเข้าไปในเขตโรงแรมได้ ใครเข้าใกล้ต้องโดนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงแรมเชิญให้ออกไป โรงแรมแห่งนี้ได้แก่เป็นวังหลักไว้เสวยสุขสำราญบานเบิก พร้อมด้วยฮาเร็ม 20 สาว และข้าทาสบริวารอีกกลุ่มใหญ่ หลายคนในเหล่าข้าทาสบริวารซึ่งไม่ต่างจากนักโทษในคุกนั่นเอง เพราะติดภารกิจประจำการในเยอรมนีต้องพลัดพรากจากครอบครัวในเมืองไทยเป็นส่วนใหญ่ กษัตริย์วชิราลงกรณ์มีความจุดจุดจุดทางเพศ ที่ชอบสาวๆในเครื่องแบบ และมีการจัดการบริหารให้นางบำเรอเหล่านั้นจัดเป็นหมวดหมู่เหมือนกรมทหาร ซึ่งเขาเรียกเป็นว่าหน่วยบริการทางอากาศ SAS เรียนตามแบบชื่อหน่วยรบพิเศษของกองทัพอากาศอังกฤษ ซึ่งเป็นหน่วยทหารระดับอีลิทในฝ่ายทหารอังกฤษ เขายังล่อคำขวัญของหน่วย SAS อีกด้วยว่า ใครกล้าคือคนชนะ เวลาส่วนใหญ่นางบำเรอในฮาเร็มเหล่านี้อาศัยอยู่ที่ Grand Hotel Sonnenbichl โดยสงวนชั้น 4 ทั้งชั้นไว้เป็นที่พำนักส่วนตัวของกษัตริย์วชิราลงกรณ์และเหล่านางบำเรอ พนักงานโรงแรมและข้าทาสบริวารส่วนใหญ่จะไม่ได้รับอนุญาตให้ขึ้นไปที่ชั้น 4 ที่เป็นที่พำนักส่วนตัวของกษัตริย์วชิราลงกรณ์พร้อมทั้งห้องพิเศษ ที่มีไว้สำหรับจุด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 กับนางบำเรอโดยเฉพาะ ที่เขาตั้งชื่อว่าห้องสุขสำราญ อยู่บนชั้น 4 นี้เต็มไปด้วยเครื่องของสูงค่าโบราณและของมีค่าที่ขนมาจากเมืองไทย ผู้หญิงในฮาเร็มทั่วไปโดนเกณฑ์เข้ามาหลังจากที่เข้าร่วมกองทหารรักษาพระองค์ ซึ่งในขณะนี้เป็นกองกำลังที่มีอิทธิพลสูงในกองทัพไทย บางนางเข้าร่วมด้วยความสมัครใจด้วยความหวังว่าการได้เป็นนางบำเรอของกษัตริย์จะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองและความสำเร็จให้ตนเองและครอบครัว แต่มีบางส่วนถูกกดดันให้เข้าฮาเร็ม และมีความหวาดหวั่น ต่อผลที่จะตามมาหากปฏิเสธไป นางบำเรอเหล่านี้จะได้รับเลขหมายไล่ตั้งแต่หมายเลข1 SAS 01 ขึ้นไป อันแสดงอาวุโสและระดับตำแหน่งในฮาเร็ม และยังได้รับสถาปนายศทางทหารได้รับพระราชทานชื่อพิเศษที่มีนามสกุลหลวงสิริวัชรภักดิ์ ในปี 2560 สมศักดิ์เจียมศิริสกุลได้เปิดเผยรายชื่อผู้หญิง 11 คนที่มีนามสกุลนี้ และได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษามีการแต่งตั้งเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง สามารถดูได้จากลิงก์นี้ นับตั้งแต่นั้นมามีการเปิดเผยชื่อนางบำเรอนี้เพิ่มขึ้น มีอย่างน้อย 15 คนที่ได้รับนามสกุลนี้พร้อมทั้งเลื่อนชั้นทางการทหาร ภรรยาของเขาราชินีสุทธิดาได้รับตำแหน่งชั้นนายพลในกองทหารรักษาพระองค์ ก่อนหน้าที่จะตกกระป๋องไป และนางบำเรอนฤมลก้อยอุ่นพรมได้รับชั้นยศเป็นพันเอก ได้ชื่อใหม่เป็นสินีนาถวงศ์วชิรภักดิ์ ในหมู่หญิงสาวที่ได้นามสกุลสิริวชิรภักดิ์ ที่ยืนยันได้จากคำประกาศแต่งตั้งทางทหารมีดังนี้ พันตรีหญิงประภัสราสิริวชิรภักดิ์ พันตรีหญิงพรทิพย์สิริวชิรภักดิ์ พันตรีหญิงสังวานสิริวชิรภักดิ์ ร้อยเอกหญิงวราพรสิริวชิรภักดิ์ ร้อยเอกหญิงภัทริยาสิริวชิรภักดิ์ ร้อยเอกหญิงปรางหวานสิริวชิรภักดิ์ ร้อยเอกหญิงสุรีรัตน์สิริวชิรภักดิ์ร้อยเอกหญิงสสธรสิริวชิรภักดิ์ ร้อยเอกหญิงณัฐฐาสิริวชิรภักดิ์ร้อยโทหญิงกองทองสิริวชิรภักดิ์ร้อยโทหญิงสยุตราสิริวชิรภักดิ์ร้อยโทหญิงอนุสราสิริวชิรภักดิ์ ร้อยโทหญิงอ่อนอนงสิริวชิรภักดิ์ นั่นคือรายชื่อ 15 เรานางในฮาเร็ม แหล่งข่าวแจ้งว่ามีหญิง2คนโดนไล่ออกจากฮาเร็ม คนหนึ่งชื่อพันตรีหญิงฐานิดาสิริวชิรภักดิ์ถูกไล่ออกหลังจากถูกกล่าวหาว่าเป็นพวกเดียวกับก้อยหลังจากที่ก้อยตกกระป๋องไปแล้ว และพันหญิงนรวรรณสิริวชิรภักดิ์ถูกกล่าวหาว่าใช้ยาเสพติดว่ากันว่าเธอต้องมอมตัวเองด้วยยาไอซ์ เพื่อช่วยทำใจให้สามารถจุดๆกับ กษัตริย์ได้ลงคอ หลังจากที่ก้อยตกกระป๋องไปแล้วคนที่ขึ้นมาแทนมีอาวุโสและเป็นที่โปรดปรานสูงสุดในขณะนี้คือพันตรีหญิงประภัสสร สิริวัชรภักดิ์ซึ่งได้หมายเลข 1 SAS 01 และได้ติดสอยห้อยตามลูกสาวของวชิราลงกรณ์ปรากฏรูปมีวิดีโอหลายครั้งที่นางได้ติดตามรับใช้เจ้าหญิงพัชรกิติยาภา นางบำเรอหลายคนเคยมีโปรไฟล์บนโซเชียลมีเดีย และต่างตัดผมสั้นกุดใส่สร้อย ห้อยล็อกเก็ตรูปหัวใจเป็นเครื่องหมายว่าเป็นสมาชิกในฮาเร็มของกษัตริย์วชิราลงกรณ์ ขณะนี้โปรไฟล์เหล่านั้นได้ถูกลบทิ้งไปหมดแล้ว กษัตริย์วชิราลงกรณ์ใช้เวลาส่วนใหญ่ในเยอรมนีตั้งแต่พ.ศ. 2550 แต่แรกนั้นเขาไปเพื่อรักษาสุขภาพของตนเองและลูกชายสำหรับลำดับเรื่องของการจัดนามสกุลตามความสูงต่ำจะไล่เรียงจากวชิราลงกรณ์ณอยุธยา และรองลงมาเป็นวงศ์วชิรภักดิ์และสิริวชิรภักดิ์ ซึ่งเคยปรากฏรายชื่อของเจ้าจอมหม่อมห้ามนางในฮาเร็มมีไม่น้อยกว่า 15 ท่าน และแน่นอน สำหรับสินีนาฏวงศ์วชิรภักดิ์ก็คืออดีตเจ้าคุณพระสินีนาฏพิราชกัลยาณีซึ่งถูกปลดไปและขณะนี้ถูกจองจำอยู่ในเรือนจำกลาง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ของชีวิตในฮาเร็มที่เยอรมนีของหน่วย SAS สาวในห้องสุขสำราญและเผยโฉมนางในฮาเร็มที่เยอรมนี และเรื่องราวของหน่วย SAS สาวที่ปฏิบัติการณชั้น 4 โรงแรม Grand Hotel Chernobyl ณ เมือง Garmisch-Partenkirchen ช่างเป็นที่น่าอดสูใจและน่าเศร้าใจเป็นอย่างยิ่ง ในขณะที่ชีวิตประชาชนชาวไทยวันนี้เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤต ไวรัสโคโรนา ทุกคนต่างอยู่อย่างอ้างว้างกับมีข่าวเช่นนี้เป็นที่โจษจันลือกันไปทั่วโลก มีคำถามจากเพื่อนๆชาวต่างประเทศมากมายมายังแอดมินว่า ทำไมเขาทำเช่นนั้น คำตอบนี้คงอยู่ในสายลม ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลกขอบคุณมากครับสวัสดีครับ